รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปหาของกินอร่อยๆกันที่จังหวัดอุทัยธานี ซาลาเปาขนมจีบปลาแรดอร่อยจนขยายสาขา สองสาวพี่น้องขยายสาขาจากครอบครัวขายซาลาเปาไส้ปลาแรดขนมจีบปลาแรดของดีเมืองอุทัยธานีแน่นด้วยเนื้อปลาแรดที่เลี้ยงในกระชังแม่น้ำสะแกกัง ตั้งร้านที่ตอกลงยาเปิดขายเฉพาะวันศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ลูกค้าต้องยืนรอคิวแน่นโดยเฉพาะวันเสาร์ช่วงเย็นที่เปิดเป็นถนนคนเดินตอกลงยา ที่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้เราพากันมาที่ตลาดถนนคนเดินตอกลงยา
มีไหมครับ ครับ
เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นตลาดนัดคนเดินตอกลงยาแห่งนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะดุดสะดุดสะดุด
ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนในจังหวัดอุทัยธานี เป็นที่ค้าขายสินค้าอาหารขนมโบราณขนมทั่วไป เสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมายและมีร้านค้ามากกว่า 350 ร้านค้ามาตั้งขายรองรับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีได้เดินเลือกสินค้าไปตามใจชอบและเพื่อเป็นรายได้เสริมให้พ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดอุทัยธานีที่มาตั้งร้านค้าขายของได้มีรายได้เสริมกันเป็นจำนวนมาก นอกจากสินค้าต่างๆที่นำมาขายแล้วเราพามาที่ร้านซาลาเปาที่เพิ่งมาเปิดร้านณที่ตลาดนัดถนนคนเดินตอกลงยาได้ไม่นานแต่เป็นร้านขายซาลาเปาไส้ปลาแรดของดีเมืองอุทัยธานีที่มีชื่อเสียงมาเป็นเวลานานซึ่งร้านที่มาเปิดขายที่ตลาดนัดถนนคนเดินตอกลงยานี้เป็นการขยายสาขาจากครอบครัวของนางสาวอลารัตน์ส่องศรีคุณกวางอายุ 39 ปีและน้องสาว
อย่างนี้นี่ปลาแรดใช่ไหมฮะ
คือนางสาว ชิวตาคุณกุ้งสองพี่น้อง
มีสาหร่าย
ที่มาขายของกันอยู่ที่ตรงนี้เปิดเผยว่าการขยายสาขาเป็นการเรียกร้องจากลูกค้าบางครั้งลูกค้ามาที่ร้านเดินมาไม่ทันบ้าง
เลี้ยงได้นะ
และลูกค้าก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวก็จะหาซื้อไม่ได้ซึ่งไม่มีวางขายในจุดอื่นๆ
ครับครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการรองรับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป ได้หาซื้อรับประทานได้โดยจะเปิดขายที่ตลาดนัดถนนคนเดินตอกลงยาในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาและเปิดขายวันศุกร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาผลิตภัณฑ์ที่ขายจะเป็นซาลาเปาไส้ปลาแรดซึ่งใช้เนื้อปลาแรดเลี้ยงในกระชังแม่น้ำสแกกังล้วนๆ
ผ่านไปได้นะครับ
ไม่มีกลิ่น รสผสมเครื่องปรุงที่จะเป็นสูตรเฉพาะของครอบครัวซาลาเปาไส้ปลาแรดจะมีทั้ง3รส
นะคะ กุ้งขอ
คือซาลาเปาไส้ปลาแรดรสผัดเห็ดหอมมีลักษณะปลาตัวสีน้ำตาล
ค่ะกำจรไปหมดแล้วสี่ไม้สุดท้าย
บนลูกซาลาเปาซึ่งเป็นรสชาติแปลก
ใช่ค่ะ
ที่ทำขายมาตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะแต่ว่าอีก
มาเป็นเวลานานนับ10 ปีและยังเป็นรสชาติใหม่ที่คิดสูตรทำ
ไม่เดี๋ยวไปให้ดูนิดนึงให้ดูไส้
มาขายใหม่อีก2รสชาติคือซาลาเปา ราดพริก และจะมีสัญลักษณ์ตัวปลาสีแดงบนลูกซาลาเปาและซาลาเปาปลาแรด ทอด ผัดหน่อไม้จะเป็นสัญลักษณ์ปลาสีเหลือง บนลูกซาลาเปาทั้ง3รสชาติจะเน้นคุณภาพโดยเฉพาะไส้แน่นๆทุกลูกและจะนึ่ง ในซึ้งให้ร้อนๆอยู่ตลอดเวลาจะขาย
ค่ะของเราก
ในราคาลูกละ 20 บาท
็
นอกจากนี้ก็จะมีขนมจีบหมูที่ทำขายอยู่คู่กับซาลาเปารสดั้งเดิม
ผลิตภัณฑ์หลักของเราก็จะเป็นซาลาเปาไส้ปลาแรดค่ะ ตอนนี้ปลาแรดของเรามี3 รสชาติค่ะมี1 รสปลาแรดผัดเห็ดหอมซึ่งเป็นรสแรกที่ทำขึ้นมาแล้วก็
ไส้ปลาแรด รสผัดเห็ดหอมอยู่แล้ว และที่คิดสูตรมาใหม่ก็คือ
มีประยุกต์เป็นปลาแรดทอดผัดหน่อไม้และก็ปลาแรดทอดราดพริก 3 รสเหมือนกับข้าวค่ะ
ขนมจีบปลาแรด แน่นด้วยเนื้อปลาและเครื่องปรุงรส และจะนึ่งให้ร้อนอยู่ตลอดเวลาโดยเสียบไม้ไม้ละ
ใช่ค่ะจะไม่มีจะมีสัญลักษณ์ข้างหน้าไม่เหมือนกันค่ะมีถ้าปลาแรดผัดเห็ดหอมจะเป็นรูปปลาสีน้ำตาลค่ะ
25 บาท นอกจากนี้ยังมีหมั่นโถนึ่งร้อนๆเช่นเดียวกัน ขายลูกละ 10 บาท
ถ้าเป็นปลาแรดผัดหน่อไม้ก็จะเป็นปลา
สำหรับคอหมั่นโถส่วนผลตอบรับขายดีมากโดยเฉพาะช่วงเย็นของวันเสาร์
ตัดหน่อไม้สีเหลืองมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปลาแรด ทอดราดพริกสามรสก็จะตัดแครอทสีแดงมาเป็นรูปปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ตลาดนัดถนนคนเดินตอกลงยาประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุทัยจะต้องเข้าแถวยืนรอ
ตัด ปลาแรดเนื้อปลาแรดล้วนๆเลยค่ะ
กันจนแทบไม่ทันซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถติดต่อได้ทาง Facebook
เนื้อปลาแรด นึ่ง เป็นเห็ดหอม
ร้าน เปากะปา
เป็นเนื้อปลาแรดกับเห็ดหอมผัดรวมกันค่ะ
และติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
แล้วนอกจากนี้ซาลาเปาแล้วเรามีอะไรนะ
มี
0987500868 ได้อีกด้วย
มันโถค่ะแล้วก็มีขนมจีบปลาแรดค่ะที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเราค่ะ ซึ่งเป็น ซาลาเปาลูกละ20 บาทค่ะขนมจีบปลาแรดไม้ละ25 บาทค่ะ